วัสดีค่ะ <laughs> วันนี้มาพบกับเกม Minecraft แตก วันนี้เราจะ โอเค เดี๋ยวเราขอเนี่ยตั้งค่าเสียงก่อนนะจ๊ะ วู้ฮู้เราจะมาที่ Audio อืม ไม่ค่อยเก่งภาษาอังกฤษนะคะทุกคน เราซาสัก โอเค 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 โอ้ my god อันนี้จะเป็นเสียงตอนเราเขาทำ โอเค นี่เบาๆ เบาๆ ได้นะทุกคน โอ้ no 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 อันนี้จะเป็นเสียงวัว เสียงกินแล้วก็เอาเบาๆนะคะทุกคน ไม่เคยได้ยินเสียงนี้เลยอะ ว้าว อันนี้เสียงฟ้าผ่าจ้า อะไรอะอ่า ตักแตก เสียงตักแตกนะคะทุกคน โอเค setting เรียบร้อย เราเข้าไปดูใหม่อีกรอบ โอเค let's go this is my world ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของฉัน ไปกันเลย จุกรู รอสักครู่นะคะทุกคน loading research loading Minecraft ทำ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 ก่อนอื่นนะคะ เราห้ามขยับตัว เดี๋ยวมันจะแหลกนะคะทุกคน เราไม่สามารถขยับตัวได้ตอนนี้ เพราะมันจะแหลกมากๆ โอเค ได้แล้วค่ะทุกคน กราบสวัสดีอีกครั้ง ตอนนี้เราเข้าไปอยู่ในเกม Minecraft นี่คือฟาร์มและบ้านที่ยังไม่สมบูรณ์ เป็นบ้านที่สร้างขึ้นมา เพื่อหลบหนีซอมบี้ แอดสัตว์ประหลาดต่างๆนะคะทุกคน วันนี้เราจะมาทำภารกิจ ไปตามหาสเปรย์สเปรย์อะไรสักอย่างหนึ่งที่เรียกว่าเพชร <laughs> ในถ้ำนะคะ ถ้ำที่เราไปมา มันจะเป็นถ้ำ เฮ้ย เราจะเอาขวานไปทำไมอะ ถ้ำที่เราไปมาแล้วนะคะทุกคน เป็นถ้ำที่เราสร้างทางเอาไว้แล้ว แต่เรายังไม่รู้ว่าทองอยู่ที่ไหนนะคะ เราจะไปเปิดประสบการณ์ด้วยกัน ไปกัน เราจะต้องเตรียมของก่อนอันดับแรก ขาดไม่ได้เลยตรงนี้ เราต้องมีของกินนะคะ เราจะเข้าป่า เข้าดง เข้าถ้ำ ไม่เอาของกินไป มึงโง่ปะเนี่ย โอเค ได้แล้วจ้า เราจะลืมใส่ชุดก่อนนะคะ เราจะได้ อืม
ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
โอเค เราต้องสวดมนต์ก่อนอันดับแรกนะคะ <laughs> เราต้องสวดมนต์ทำใจ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ว่าเราจะเข้าไปนาแล้วไม่ได้ออกมานะคะ เราจะกระดูกไปทำไมวะเนี่ย
สหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโส
โอเคฝากไว้นี่ก่อนละกัน
ข้าพเจ้าขอเปิดดวงตาที่สามขอเปิดมิติที่ห้า
โอเคตอนนี้เพื่อนกำลังดู
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาณที่แห่งนี้จงเปิดที่เปิดทางให้ทีมงานข้าพเจ้าได้รับรู้ได้สัมผัส
หนังผีอยู่นะคะ ไม่ได้เชิงหนังจ้ะอันนี้ฟาร์มของเรานะคะ ฟาร์มที่สร้างขึ้นมา
ผีสัมภเวสีที่อยู่ณที่แห่ง้นี้จงออกมาปรากฏกายให้ทีมงานข้าพเจ้าได้รู้
เพราะว่าโอ <laughs> ไอ้เจ้า ไอ้เต้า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 เต้าไปตายซะ
ข้าพเจ้าขอเปิดด้วยคาถาเบิกเนตร สหัสเนโตเทวินโททิปจักขุงวิโสภายิ
โอ้โห เราต้องมาต้องอยู่รอดปลอดภัยแน่นอน เราได้คาถาเรียบร้อยแล้วค่ะทุกคน อือ ไปแล้ว เอา ทำไมมันไปบ่ได้ มันคือเป็นจังเสียเอาไปจ้า มาตี มาตี ผู้ใดล่ะเอามาไปทิ้งไว้กลางทง โอ้ มันบ่แม่นโตหมา มันเป็นละมัง ระวัง ละมัง
แม่ค้าโทรหาลูกค้า
เป็นไรทำไมมัน
โอเค let's go ลุย อะไรอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ เฮ้ย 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 อะไรอ่ะ ฮู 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 ฮ่า ฮี ฮู ฮ่า ทุกคนเห็นอะไรไหม มันคือ เออ เสียงนี้ช่างดีเหลือเกิน เรามาดูกันบ้างว่าเมื่อกี้อะไรเข้ามา บ้างนะจ๊ะ
เฮ้ยใครอ่ะ
อะไรนั่นมันของที่ฉันหายไป ของที่หายไปของฉัน ได้กลับคืนมาอย่างสมบูรณ์แบบ มีถังน้ำมีดิน
เมนไว้ใน เบอร์โน้ตด้วย
มีไฟ โอเค พอ ไปเลยจ้า เออ อันนี้คือทางที่เรากันหลงนะคะ ไปจ้า ไปจ้า อันนี้ก็คือทางลงไป
อืม
หุบเขา Oh my god Oh my god Oh my god it's a music music date
ลงฟีดแล้วก็โน้ตไว้
โอ้ย เจอแต่สัตว์ประหลาดนะคะทุกคน ช่วงนี้
ว่าเราคุยอะไรกับร้านบ้าง
เรากำลังเป็นที่นิยมสำหรับพวกสัตว์ประหลาด
ทำอะไรไปแล้วบ้าง แล้วก็แจ้งในไลน์กลุ่ม
มาดูซิว่ามีอีหยังโอ้โอ้ยโอ้ย
ไว้ตอนเช้าให้เขาประสานอีกรอบหนึ่ง
ฮึฮึฮึตายแท้ ตาย save ก่อน save ก่อน save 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 ก่อน โถ่ชีวิตเข้าไปใหม่ ตายแน่นอน รอบนี้ เฮ็ดใจข้าวหนึ่ง เพิ่งเล่นเองอ่ะ เอา เอาไม่ตาย เขาไม่ตายเฉยอ่ะ โอ้โห เยี่ยม <laughs> ปกติเราจะตายแล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่มีน้ำ เราต้องเอาน้ำมาดับไฟ อย่างง อย่างง คนงงคือคนเล่นไม่เป็น โอเค เรามาดูกันว่าทางนี้จะนำเราไปสู่อะไร
ไม่เห็น
โอ้ ทางนี้เคยมาแล้วค่ะทุกคน มันเป็นทาง ทางวน วังวน วังเวียน เราจะไม่ขึ้นที่สูง เราจะลงที่ต่ำ
ไม่มีนะ
เราจะไปหาของดีกันนะทุกคน
นี่เสียงแป้งพิมพ์เนี่ย
โอ้ อีกแล้ว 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 รอบนี้ตายนะทุกคน ถ้าไม่ save แอดเอา
อุ้ย
ขอออกก่อนแป๊บนึง ข้าวเดียว อะไร เจอผียัง
ไม่ใช่เปิดคลิปก็เอาเลยอ่ะ
ผีเหรอ ตอนนี้เพื่อนกำลังดู เธอดูอะไรอ่ะ
ผี
ไม่ ชื่อรายการอะไร Liverpool and
คนอะไรวะ
Man U
คนเป็นผี
คนเป็นผีอ๋อโอเค
ใครพูดอะไรอ่ะ
เราไม่ได้สนใจนะครับ จังหวะนี้เขาจะต้องไป
อุ้ย
ป่าโท เฮ้ย ทางนี้ไม่เคยมา
อะไร มึงอะไรล่ะ
ไม่เคยมาพะนะ <laughs> โอ้ my gosh งัวโอเค เราไปที่อื่นกันดีกว่าค่ะทุกคน ตรงนี้เราเคยมาแล้วนะคะ ดูทางสิ ทำไว้สง่ามสักขนาดนี้ อ๋อ
ไอ้เหี้ยยังน่ากลัว
เราจะบอกว่าต้นกำเนิดของ ดู ได้ยินเสียงอะไรไหมคะทุกคน เสียงซอมบี้ เดินเข้าไปผ่านน้ำจะเป็นเสียงกระดูก ทุกคนเชื่อไหม เอากี่แสน จ่ายมา หัวใจเรา จะหมดแล้วเราจะตายก่อน เห็นไหมคะว่าฉันเคยมาแล้วฉันเอาเตากับ
ไอศกรีมเละเอ้ยไอศกรีม
โต๊ะ
ละลาย
โต๊ะคราฟของมาวาง ติ๊กรู ติ๊กา
อืม
ติ๊กา อ้าวจับปะเฮโอ โอ้จับปะระปะระเฮ้ยนั่นคือจุดกำเนิด ไอตัวกระดูกนะคะโดนมันกำลังวนๆมันมาจากนรกค่ะ ไปอย่าไปยุ่งกับมัน เราปล่อยมันไว้ตรงนั้นแหละ เราจะไป หาเพชรกันนะคะ ชาตินี้ก็หาไม่เจอว่ะ นานขนาดนี้ อะไร
อีดอก
อะไรอะผีมาแล้วเหรอ
อืมไอ้เหี้ยนี้จะตะกิดจะติดคอกูตาย
ตึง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 
เสียงแบบเสียงเดินเสียงเคาะอะไรสักอย่างอ่ะ
ไปทางไหนดี ไปทางไหนดีคะทุกคน
อย่างน่ากลัว
ก็ไปทางที่เราไม่เคยมานะคะ แตกหนึ่ง โอเค เดี๋ยว เฮ้ยทำไมมันมีแต่ทางแบบนี้วะ เฮ้ย อ้า
อย่าตกใจ
ตก อืม creeper มึงก็มาซะเงียบเชียวนะ มึงหืม ตกใจหมดเลย ตกใจหมด โอ้โห ไปเถอะ ไปหาที่อื่น
อุ้ย
ไปที่อื่นกันเถอะ
พี่โจทักด้วยจ้า
โอเค อ๋อทางนี้เหมือนคุ้นๆ อ้าว เคยมาแล้วนี่ค่ะที่ฉันทาง อ่ะ สร้างเอาไว้ มันก็คือทางตัน ทางตันนี้เคยไปแล้ว ไปขุดเอาทอง แล้วมันก็หมดไปแล้ว โอ้ สงสัยแถวนี้มันคงหมดที่จะ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเสียงมาจากตรงนู้น
ค้นหาเฮ้ยตรงนั้นข้างบน ข้างบนได้อยู่ ได้อยู่ เดี๋ยวเราจะลองขึ้นไปข้างบนกันนะคะ เอ้ย ไม่ได้จะเอาวางไฟ ไฟวาง โอ้โห พูดแต่ละคำเนี่ยซับกันไปหมด โอเค ขึ้นตรงนี้เจ้า ขึ้นไปเจ้า ขึ้นไป โอ้โห มึงไปวางทำไมเนี่ย อารยา ขึ้นไปจ้า ขึ้นไป ดูสิว่ามันมีอะไร อะไร ทางนี้ไปไหน
เงาเงา
แล้วทำไมไม่วางตรงนี้ เอาโง่จริงๆ
เงาในห้อง
เอาติดอีก เอา ถ้าเอานี้ลงมาเนี่ยมันจะ อ้าว อ้าว โอเค เดี๋ยวเรื่อง
ในวันที่
กูไม่ได้พูด
โอ้โห
ในวันพรุ่งนี้แล้วก็เว้นวันที่ไป
มันมีแต่หินกรวดอะทุกคน ถ้าเราไปเราจะตายแน่เลย <gasps> ว้าว ถ่านเต็ม แต่เราไม่ต้องการนะคะ ถ่านเราเยอะแล้ว
เออเว้นวันที่พรุ่งนี้สองไปไป
โอ้โห ถ่านเรา โอเค ขุดก็ได้ โอ้ย เสียเวลาว่ะ ไม่อยากขุด เห็นนั่นไหมทุกคน เห็นอะไรล่ะ เออ เห็นอะไรวะ ตาดีคนเดียว เล่นอยู่คนเดียว พูดอยู่คนเดียว อ้าว เริ่มร้อนแล้ว อ้าย มืดจัง เออ ก็ติดไฟสิ โง่จริง ทุกคนเราเริ่มพูดกับคนเดียว ใครสนใจจะ inbox มาเล่นด้วย ก็มาได้นะจ๊ะ
แล้วก็ก๊อปปี้
โอเค
แล้วก็เอาอันนั้น
เฮ้ยในห้องในห้องในห้อง
โอเค
ไปในพอร์ทัล
ในห้อง
โอเค ขึ้นมาทำไมนะ ไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ ไปดีกว่า
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรก็ไม่รู้ แตกหนึ่ง แตกสอง แตกสาม ฉันว่าเราไปหาถ้ำอื่นดีกว่านะคะทุกคน โอ้โห จะตายแน่เลย กินข้าวกันเถอะ กลับมาที่เดิมอีกแล้ว เมื่อไหร่ก็จะออกจากที่นี่ได้ โอ้ย ไปทางไหนวะ นี่แหละเวลาขุดเหมืองแล้วมันหาทางออกไม่ไม่ค่อยเจอนะทุกคน ไปทางซ้ายหรือทางขวา ทางนั้นมันจะวนกับเดิมไหมเนี่ย เฮ้ย ทางนี้ก็ไปมาแล้ว นี่ก็ทางตัวเองขุด โอ้โห โอเค ตั้งสติ ตั้งสติ นะโมสามจบก่อน อืม ตรงนั้นไหมทางออก เอาไม่น่าใช่ละ เอาตรงนั้นไหม สวยๆ ทางสวยๆ
เฮ้ย
อ่ะฮะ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 อือฮึโอ้ ไม่ใช่อ่ะ มัน โอ้โห
ผู้หญิง
อย่าไปลงลาวานะ
ที่ร้องเมื่อกี้
เฮ้ย จะไปทางนี้ทำไม มันไม่มีอะไร
ต้องการอะไร
คลิปนี้จะยาวนานก็เพื่อหาทางออกนะคะ เป็นกำลังใจให้กับดิฉันด้วย มันจะต้องเป็นทางที่สร้างบันไดเอาไว้อะทุกคน เป็นทางที่สร้างบันไดเอาไว้ แล้วมันทางไหนวะ โอเค เฮ้ย ทางนี้แหละ จำได้ละ นี่ไงบันไดสวยๆ โอเค ทางไหนอีก อ๋อ นี่ไง บันไดสวยๆ <laughs> สวยตรงไหนวะ แคบๆ โอเค เอ่อ ชักไม่แน่ใจแล้วว่าอันนี้มันไปแล้วนี่ว่า อะไรอะไร เริ่มงง เหมือนวนอยู่ที่เดิม อย่างวะ โอเค นี่เด้ทางงามๆ เช้าเช้าเจ้า อืม อืมโอเค นี่แหละ เยี่ยมเจอแล้วนี่แหละทางออกของเรา อ้าว ดูสิ มันไฟมีไฟทุกทางอะทุกคน งั้นเราจะเลือกไปทางที่มีคบเพลิง
ไปนะพี่
นี่แหละ เยี่ยมจริง อ้าว เจออีกแล้ว
นะ
แล้วก็ขึ้นไปทางนี้นะจ๊ะ แล้วก็วนกลับ เยี่ยมจริงๆ ถ้าเราเจอต้นนี้แสดงว่าเราอยู่ไกลทางออกมากที่สุด และนี่คือสัญลักษณ์ของทางขึ้นไปด้านบน อาจาไปจ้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 า โอ้โห เสียงรถ โอ้โห คำเลย โอ้โห คำเลย แม่ เลิศจริงๆ เรากลับบ้านก่อนอันดับแรก เอ้ย ปลาโลมามันจะมาตอดฉันค่ะทุกคน ตอนนั้นเคยไปตกเบ็ดนะคะทุกคน แล้วไปตกโดนโลมา มันมาตอดฉันเฉย อันตรายนะโลกนี้ ไปจะไปไปข้างหน้า ไปทำไม เอ้ย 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 เชือก เยี่ยม เยี่ยมจริงๆ เหตุใดฉันถึงไม่เก็บเธอน่ะหรอ ไอ้ creeper มึงมาอย่างตอนนี้ย้ำกูบ่ต้องการ โอ้ ต้องมาซ่อมพื้นนะคะทุกคน เฮ้ย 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 creeper เยอะมาก ไป หนี กูหนี ไปก่อน ลาก่อยจ้า จุ๊บจุ๊บ เฮ้ย ไม่ได้จะตามมาค่ะทุกคน โอ้ มึงไม่ต้องตามกูมา กูขอกินข้าวก่อน แป๊บนึง แล้วต้องกลับไปนอนนะคะทุกคน มันจะได้เช้า เราจะไม่มีผี แต่ว่าเตียงเราอยู่ตรง โอ้ เตียงเราอยู่นั่น เห็นไหม <laughs> เยี่ยมจริงๆ โอ้ย เกลียดที่สุดก็คือ creeper เลยค่ะทุกคน
ด้วย
creeper เอ้ย เอ้ย ไปหาโดดน้ำเล่นดีกว่า ทุกคนเห็นไฟตรงนั้นไหม
โคตรหลอนนะ หมื่นสองแล้วเธอ
อะไร
หมื่นสองคนละ
หมื่นสอง โอ้โห เพจที่เพื่อนดูตอนนี้คนดูหมื่นสองนะจ๊ะ เห็นตรงนั้นไหมคะ ไฟหุงๆนั่นคือ มีปราสาทอยู่ใต้น้ำ แล้วก็มีเรืออับปาง แต่ดิฉันเล่นไม่เป็น เนื่องจากว่าฉันคราฟน้ำยาไม่ได้ ไม่รู้จะไปคราฟไอเบรสเรสเรสที่ไหนดี โอ้ ไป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 หานอน
ก็เลยจะขอบคุณสปอนเซอร์
เฮ้ย อ้าว มันนอนไม่ได้ มันมี อือหือ งั้นต้อง เราต้องยกเตียงไปนอนที่อื่นนะคะทุกคน งานนี้ ไป ไป ไปนอนที่ไหนดี โอเค ฉันจะนอนนี่แหละ วิวสวยๆ ตื่นขึ้นมาก็มีทะเล ทะเล
เหี้ยอะไรวะ
นอนเลยจ้า
ตรงนี้อีกแล้ว
เนี่ย
ลาก่อน โอเค ไว้เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีจ้า บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ เอาเฮ้ย ปิดตรงไหน เอาเฮ้ย กดปิดตรงไหน โอเค มาละ กดปิด